สำหรับลูกศิษย์ของครู ที่ ได้สอนมาแล้วก็จบไปแล้ว จากที่เราปลูกฝังในเรื่อง ความมีวินัยความเป็นระเบียบ และก็คุณธรรม นักเรียนส่วนใหญ่ที่จบไปแล้ว แล้วก็ได้ศึกษาต่อ ก็ ประสบความสำเร็จมีหน้าที่การงานเป็นข้าราชการในทุกเหล่าทุกหน่วยงาน ทั้งกระทรวงมหาดไทยทั้งเป็นตำรวจทหาร เป็นครูก็เยอะ ส่วน ลูกศิษย์ที่ เขาไม่ได้เรียนต่อ เขาก็ไปประกอบอาชีพส่วนตัว แล้วก็เป็น กำลังหลักของครอบครัว เป็นคนดีของสังคม
ตลอดระยะเวลา 39 ปี ที่ได้ปฏิบัติหน้าที่ครู เป็นความสุขสะสมในหัวใจ ที่ ได้เห็นลูกศิษย์ขึ้นเล่นดนตรี ได้ร้องเพลง ได้นำความรู้ความสามารถ ขึ้นถ่ายทอดให้ผู้อื่นได้ชื่นชม เพราะดนตรี เป็นความรู้ที่ติดตัวไป ลูกศิษย์บางคนนำความรู้ความสามารถไปประกอบอาชีพสายดนตรีเป็นอาชีพหลัก และบางคน นำไปเล่น เป็นงานอดิเรก
ชีวิตความเป็นครู เราจะมีความรู้สึกดีใจและภูมิใจ ก็คือเราได้เห็นลูกศิษย์ เป็นคนดี ประสบความสำเร็จในชีวิต นั่นคือสิ่งที่เราดีใจและภูมิใจ